สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางฮานอย 3 นอยนะคะ หรือจะเป็น 4 นอยนะคะ ก็ชุดเน้นรอบให้นะคะ ชุดเน้นรอบเนาะ กับฮานอย 3 นอยนะคะ ก็จะมีพิเศษปกติแล้วก็ VIP นะคะ ก็สำหรับเฉพาะกิจก็ให้ไปพร้อมกับพิเศษนะคะ ให้กับพิเศษนะคะสำหรับเฉพาะกิจเนาะแล้วแต่ใครจะไปลุ้นนะคะ ก็ก่อนที่จะไปรับชมในงวดวันที่ 12 ก็สรุปวันที่ 11 กันก่อนนะคะ คลิปนี้ก็เป็นเพียงสูตรคำนวณตัวเลขเท่านั้นนะคะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะ ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะคะ ชมเพื่อเป็นแนวทางนะคะ ชมเพื่อความบันเทิงจ้า ชมอย่างมีสตินะคะ ชมเพื่อความบันเทิงนะคะ ก็ในงวดวันที่ 11 นะคะ ก็ให้เด่นฮานอยเมื่อวานไปเนาะให้เด่น 6 ไม่มานะคะ ก็หลุดนะคะ 6 เมื่อวานไม่มาเลยสักเม็ดเดียวนะคะ ก็ต้องขอโทษขออภัยนะจ๊ะพี่น้องจ๋าก็สูตรก็มีเข้ามีหลุดเนาะก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะสำหรับเม็ดเดียวเด่นฮานอย ก็มาหลายวันแล้วนะคะ เมื่อวานหลุดเนาะอันนี้วันที่ 10 วันที่ 10 มานะคะ 9 วันที่ 9 ก็มานะคะ 9 เนาะอันนี้วันที่ 8 ให้รูด 4 4 มารอบปกติมานะคะ วันที่ 7 ก็ให้รูด 9 9 ก็มาปกติมา VIP ก็วันที่ 6 ให้รูด 5 5 ก็มาพิเศษกับปกตินะคะสำหรับตัวเด่นฮานอยที่วางให้นะคะ ก็ตามรอบบางรอบก็เข้าทุกวันนะคะสำหรับตามรอบแต่ก็ไม่ได้เข้าทุกรอบนะคะ เข้าเป็นบางรอบนะคะ บางทีก็มาพิเศษ บางทีก็ปกติ บางทีก็ VIP นะคะ ก็มาตามรอบที่วางให้อยู่นะคะ บางทีก็สับที่กันแต่ก็ทั้งชุดเลยก็ถึงจะไม่มาทั้ง3รอบ4รอบก็จะมารอบหนึ่งก็ตามรอบอยู่เนาะวันที่ 5 ให้รูด 7 นะคะ ก็มารอบพิเศษนะคะ รอบพิเศษ ก็ หลายวันอยู่นะคะเพิ่งหลุดเมื่อวานนะคะสำหรับตัวเด่นฮานอยเพิ่งหลุดเมื่อวานนะคะ เม็ดเดียวตัวเดียวนะคะตัววิ่งรูดตัวเด่นนะคะ ก็เพิ่งหลุดเมื่อวานนะคะก็ มาหลายวันอยู่หลุดวันหนึ่งก็ ธรรมดาเนาะสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะคะ ก็มาสรุปวันที่11นะคะเมื่อวานให้เด่น6กับ7นะคะ7มารอบพิเศษนะคะ แอดลืม73ไปได้ยังไงก็ไม่รู้ดูสิกระโดดไป ตั้งไกลพี่น้องจ๋า70 74 75 78 77ไม่มานะคะแต่ตัวเด่นมานะคะ737นะจ๊ะ ตัวเจาะก็อาจจะหลุดนะคะ ก็เฉพาะขีดไม่มานะคะ มา19เพราะว่า6หลุดไปนะคะ ก็มาต่อรอบปกตินะคะรอบปกติก็หลุดนะคะ พูดสั้นๆเลยว่าหลุดนะจ๊ะต้องขอโทษด้วยนะจ๊ะแต่รอบพิเศษนี่คือมาตามรอบนะคะตัวเด่นมาตามรอบอยู่ ก็สำหรับรอบ VIP ก็หลุดอีกแล้วจ้ะพี่น้องจ๋า ก็ยังไม่ได้หลุดทั้งใบนะคะยังไม่หลุดทั้งชุดนะคะยังมารอบพิเศษอยู่มาตัววิ่งรูดนะคะถึงจะเจาะไม่เข้าก็มาตามรอบนะจ๊ะ ก็เมื่อวานถ้าใครได้รอบพิเศษเนาะ ถ้าใครเลือก7ไปก็น่าจะโชคดีนะคะแอดเจาะไม่เข้านะคะเมื่อวาน ก็สายวิ่งสายรูดก็น่าจะโอเคไปนะคะสำหรับ ถ้ารอบพิเศษมาแอดบอกเลยนะว่าไม่ต้องตามก็ได้อาจจะไม่เจอเนาะ อาจจะไม่เจอนะคะ อย่างเมื่อวานนี้ก็ หลุดแบบ ตัวเด่นไม่มาเลยนะคะ เมื่อวานตัวเด่นสับกันก็ไม่ใช่นะคะตัวเด่นไม่มาเลยเมื่อวานมาแค่7ตัวเดียวนะคะ ก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ตามลุ้นต่อในงวดวันที่12กันเลยนะคะสำหรับท่านไหนที่ยังไม่โชคดีเนาะก็วันนี้ก็ขอให้โชคดีทุกท่านนะจ๊ะ ก็สำหรับวันที่12เดือน7ปี64นะคะ5น้อย3น้อยนะคะให้วิ่งรูดเด่นก็ ตัวนี้เลยนะคะ ตามต่อจากพี่น้องจ๋า ก็ตัวเด่นเจาะก็จะให้2นะคะ6กับ1นะคะวิ่งรูดที่6กับ1นะจ๊ะ ก็คู่ที่ชอบนะคะก็จะมีคู่นี้ แล้วก็อย่าลืมคู่เด่นนะคะคู่นี้ อันนี้ลบออกก็เลยมาวางไว้ตรงนี้นะคะกันเบิ้ลด้วยเนาะ กันเบิ้ลด้วยนะจ๊ะ ขีดเอาเนาะ ชอบหลายตัวใช่เนาะพี่น้องจ๋าใครชอบก็เก็บไว้เป็นแนวทางนะคะ ท่านไหนไม่ชอบก็เลื่อนผ่านได้เลยนะคะ ต่อไปก็จะเป็นรอบปกตินะจ๊ะรอบปกตินะจ๊ะโอเคนะคะสำหรับพิเศษเนาะถ้าชอบก็ตามได้นะคะวิ่งรูด ตัวเดียวตัวนี้นะคะเด่นฮานอย ก็ผิดถูกยังไงก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะจ๊ะรอบปกติจ้ะก็ ตัวนี้เลยนะคะก็ตัวเด่นก็ให้คู่นี้ไปเลยนะคะ ก็ที่ชอบนะคะ การเบิ้ลไว้ด้วยนะคะ การเบิ้ลไว้ด้วยก็ดีนะจ๊ะก็คู่นี้ คู่ที่เน้นก็ไม่ใช่ว่าจะมาทุกคู่เนาะคู่ไม่ได้เน้นก็มีสิทธิ์มาเช่นเดียวกันนะจ๊ะพี่น้องจ๊ะ ขอให้ตัวเด่น ขอให้ตัวเด่นมาตามรอบเนาะ มาตามรอบทุกรอบนะจ๊ะ เน้นให้แค่นี้นะคะก็ถ้าชอบก็เก็บไว้เป็นแนวทางนะคะคู่ที่แอดไม่ได้เน้นก็มีสิทธิ์มาเช่นเดียวกันจ้ะขอให้มาตามรอบที่แอดวางให้ก็แล้วกันเนาะ ขอให้เฮงๆปังๆกันทุกคนจ้าแคปไว้จดไว้นะจ้าต่อไปก็จะเป็นรอบ VIP นะคะ รอบ VIP ก็ตามนี้เลยนะจ๊ะก็จะคู่เด่นก็จะให้คู่นี้เลย แคปไว้จดไว้นะคะ ก่อนออกไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับเพื่อนใหม่ FC ใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะจ๊ะ จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนของคลิปต่อๆไปนะคะก็ขอให้ทุกท่านโชคดีจ้าสวัสดีค่ะ